เดี๋ยวไปมารับเอากับท่านด็อกเตอร์ สุริโยนะครับ ก็ ญาติโยมนะครับ ที่นำอาหารมาน้องๆทหารช่วยยกอาหารลงจากรถนะครับให้เรียบร้อยเนาะ ดูโรงทานให้มาใหม่ ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับช่วยยกของลงบ้างอะไรบ้างนะ เพื่อจะได้ เตรียมความพร้อมนะครับตอนนี้คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ก็เดินทางมาก็เกือบพร้อมแล้วนะครับรอความพร้อมอีกสักครู่นะครับ จะได้ ดูตามเวลานะครับเราถือว่าเอาตามเวลาเป็นหลักนะครับเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่กำหนดการไว้นะครับ ก็จะได้ นิมนต์คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับออกรับบิณฑบาตนะครับโดยพระครูโสพลธรรมรังสีก็จะเป็นองค์ที่ใส่บาตรหน้าศาลาเป็นองค์แรกนะครับนอกนั้นก็ญาติโยมก็จะตามเก้าอี้ที่คณะกรรมการได้เตรียมไว้ สำหรับพระสงฆ์พระติดตามตามวัดต่างๆนะครับให้ขยับเป็นสองแถวนะครับตอนนี้ พระ ที่จัด ศาสนา กำลังนำ อาสนะรองนั่งไปให้ท่านนะครับให้เป็นสองแถวเลยครับให้เป็นสองแถวเลยไม่ไม่ต้องนั่งข้างล่างนะครับให้เฉพาะสาม